คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เราจะมากันที่สายของคุณแนนสายที่เจ็ดครับคุณแนนเนี่ยเคยมาเล่ากับ The Ghost Radio ของเราแล้วหลายเรื่องครับเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณแนนเพิ่งพบเจอมาฮะย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาคุณแนนมาพร้อมกับเรื่องแวะมาทำบุญมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของคุณแนนกันเลยครับสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นะฮะคุณแนนสิงห์บุรีที่ไปอยู่โคราช
โอ้ <laughs>
<laughs> อันนี้อยู่ที่ทำงานไหมเนี่ยเสียงเหมือนเหมือนมีคน เนี่ย
คะ
เสียงเหมือน
แนนอยู่ อยู่คนเดียว
มันมีเสียงไงเสียงทีวงทีวีอะไรป่ะ
ไม่มีค่ะ
อ้าว หลอนไปเองวะเนี่ยเอ้ยได้ยินจริงๆนะตอนแรกพี่สวัสดีอ่ะมันเหมือนจะมีเสียงทีวีเหมือนมีเสียงคนอยู่รอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะแนนนั่งอยู่คนเดียว
ไม่มีอันนี้คืออยู่ที่ที่บ้าน
ที่บ้านค่ะ
อ๋อเสียงฮือเนี่ย ได้ยินป่ะเฮ้ยใส่หูฟังได้ยินชัดเลยได้ยินชัดเลยอันนี้ได้ยินจริงอาจจะเป็นเสียง
ฮะ
สัญญาอะไรละมั้ง
ไม่ค่ะแนนไม่ได้ยิน
เออเออนะฮะมาคุณแนนมาว่ากันถึงเรื่องนี้เหตุการณ์เนี้ย เพิ่งเจอเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
เออนะฮะแวะมาทำบุญเกิดอะไรขึ้น
เอ่อแนนเริ่มเล่าเลยนะคะ
ได้เลยครับ
คือเมื่อวันที่สิบแปดธันวาที่แนนโทรมาเล่าเรื่องผู้ป่วยที่โชคร้ายกับพี่แจ๊คอะค่ะจำได้ไหมคะ
ครับจำได้
ค่ะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นอะวันที่สิบเก้าแนนกับครอบครัวต้องเดินทางไปจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
อ่า
ไปทำธุระอะค่ะ ซึ่ง ไม่บอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
ได้ครับ
อ่า ทีนี้ แนนขับรถไปเพื่อจะไปทำธุระกัน แล้วบังเอิญมันผ่านวัดวัดหนึ่งอะ
อืม
แล้วแฟนแนนเขามองเข้าไปเขาบอกว่าเหมือนมีงานบุญแวะไหมเห็นว่าอยากทำบุญไม่ใช่หรออะไรเงี้ยค่ะแนนก็เลยบอกโอเคพาแนนแวะหน่อย
อืมอืม อืม
ทีนี้แฟนแนนก็เลยเลี้ยวรถเข้าไปในวัดอะค่ะ
ครับ
ลักษณะของวัดขออธิบายคร่าวๆนะคะ ว่าด้านหน้าจะเป็นลานกว้าง ด้านหลังติดคลอง แล้วก็มีแพลงไปให้อาหารปลา
ครับ
แล้วก็ถัดถัดจากแพให้อาหารปลาไปนิดนิดนึงก็จะเป็นอ่า เป็นตลาดอะค่ะพี่แจ๊คตลาดริมคลองตลาดเล็กๆอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ บรรยากาศคือร่มรื่นเลยอะค่ะ แล้วทีเนี้ยอ่าแนนกับลูกแล้วก็แฟนก็เลย
อืม
ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนแต่บรรยากาศในวัดคือตอนนั้นแนนเท่าที่แนนสังเกตอะไม่มีใครเลยนะคะพี่แจ๊คไม่มีคนเข้าไปทำบุญยังไม่มีอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์โควิดก็ได้
อืม อืมอืมอืมแต่รู้ว่าลักษณะคือมันเหมือนจะมีงานบุญแหละ
ก็เข้าใจได้ ค่ะ
อ่าอ่า
เป็นเป็นลักษณะวัดที่ที่เปิดให้คนเข้าไปทำบุญนะคะพี่แจ๊ค
อ่าอ่าอ่า
นะคะแนนกับแฟนแล้วก็ลูกชายก็เลยพากันไปหยอดตู้บริจาคแล้วก็ไปหยิบดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ถังสังฆทานมาแล้วก็
อ่า
พากันเข้าไปในวิหารนะคะเพื่อที่ไปไหว้พระ
อืม
พอไหว้พระในวิหารเสร็จ แนนก็ไปถวายสังฆทานกับหลวงพ่อ
อืม
พอถวายสังฆทานเสร็จหลวงพ่อก็พรมน้ำมนต์ให้แล้วก็มีพ่อขาวอ่ะเอาด้ายสายสิญจน์มาผูกแขนให้คนละเส้นสามคนพ่อแม่ลูกแนน
ครับ อืมอืม
ค่ะ แล้วทีนี้พอเดินออกจากวิหารจากโบสถ์ออกมาค่ะแฟนแนนกับลูกชายเขาก็บอกว่าเขาขอพาลูกไปห้องน้ำ
อืม
ขอพาน้องไปห้องน้ำให้แนนไปรอตรงที่เขาขายดอกไม้ธูปเทียนนะแล้วเดี๋ยวเขาจะมาหา
ครับ
ค่ะแนนก็เดินไปรอค่ะพี่แจ๊คแต่แนนรู้สึกว่าแนนรอนานอ่ะนานนานเกินไปแล้วอะค่ะมันนานมาก
อืม อืม
จนแนนทนไม่ได้จนต้องโทรตามอะค่ะ
อืม
พอกดโทรศัพท์ไปก็ติดแต่แนนก็รับแล้วก็บอกว่ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไป
อืม
เดี๋ยวพี่พาลูกไปซื้อขนมที่ตลาดหลังวัดแป๊บนึงเขาพูดแบบนี้เขาก็ให้แนนอ่ะเดินไปรอตรงข้างวิหารสิมันมีต้นสำฉาใหญ่ๆอยู่แล้วมันมีเก้าอี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
แนนก็เดินเดินตามไปที่แฟนมันบอกอ่ะมันก็มีจริงมีต้นสำฉา มีเก้าอี้แนนก็นั่งรออยู่ตรงนั้น
อืม
แนนก็ด้วยความที่แนนไม่ได้รีบร้อนอะไรแนนก็เลยนั่งเล่นโทรศัพท์ของแนนไปเรื่อยๆไม่รู้เวลามันผ่านไปนานแค่ไหนอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
มีคุณตาแก่ๆคนนึงอะ เขาจูงจักรยานมาน่ะแล้วมาจอดอยู่ข้างหลังแนนแล้วเขาก็เรียกไอ้หนู
อืม
แนนก็ตกใจเขาเขาก็เรียกไอ้หนูมานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียว
ครับ
แล้วมาทำอะไรที่นี่เขาถามแบบนี้
อืม
แนนก็เลยตอบบอกว่าอ่ะหนูมาทำบุญค่ะ หนูแวะมาทำบุญหนูจะไปทำธุระกันที่จังหวัดเนี้ยแล้วพอดีหนูผ่านมาหนูก็เลยแวะมาทำบุญ เขาถามว่ามาคนเองมาคนเดียวเหรอแนนก็เลยบอกว่าอ๋อมากับแฟนแล้วก็ลูกชายค่ะเขาบอกว่าใช่ไอ้สองคนที่นั่งกันอยู่หลังวัดนั่นไหม
อืม อ่า
นี่แล้วแนนก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะน่าจะใช่อะค่ะเพราะว่ามีสองคนนั่นแหละที่ที่ว่าเขามันก็มีมันไม่มีใครอะพี่แจ๊คมันรถแนนคันเดียวอะ
อ่า อ่า อ่า
คุณคุณตาเขาก็แบบทำหน้านิ่งๆแล้วก็เหมือนกับ อมยิ้มนิดๆอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ให้รีบไปตามมาสิ
อืม
ปล่อยให้อยู่ตรงนั้นนานเดี๋ยวจะหากันไม่เจอนะเขาว่าแบบนี้
อืมอืม
เขาพูดมาแบบนี้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วเขาก็ขี่แนนก็งงงงงงงกับคำพูดของคุณตา
อืม
แต่ก็ยังไม่อะไรก็ยังยังขอบคุณอายกมือไหว้ขอบคุณคุณตาแล้วคุณตาก็ขี่จักรยานออกไปทางด้านหลังวัดอะค่ะ
ครับ
แนนก็เดินตามไปก็เห็นเห็นแฟนแนนกับลูกแนนนั่งลักษณะแบบ เม่อเม่ออะค่ะพี่แจ๊คนั่งเฉยๆนั่งคู่กันเนี้ยนั่งเม่อเม่อมองไปด้าน
อ่า
คือด้านหน้าของเขาจะเป็นด้านหลังของเมรุ
อ่า
คือนั่งหันหน้าไปหาด้านหลังของเมรุนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็จะนั่งเม่อเม่อแนนก็เลยแบบ แนนก็เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วเริ่มเริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วแล้วก็ไม่กล้าเดินเข้าไปหาเขาด้วยแนนก็เลยตะโกนเรียกค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอแฟนแนนหันมาเห็น คือเรียกเขาก็หันมาพร้อมกันเลยนะแล้วเขาก็เดินมาหาแนนแล้วก็เหมือนกับ จะโวยวายอ่ะเหมือนหงุดหงิดว่าอ้าวแนนไปไหนมาโทรมาบอกให้พี่รอตรงเนี้ยรอตั้งนานแล้วกับลูกเนี่ยแล้วแนนก็ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาอา อา ครับ
แล้วเขาก็บ่นบ่นอย่างเงี้ยว่าเออดีนะที่ลูกมีเพื่อนเล่นมันจะได้ไม่งอมันก็ไม่เลยไม่งอแงพี่เขาก็พูดแบบนี้
อา อา
คือตอนนี้แนนแนนไม่โอเคแล้วแนนกลัวแล้วเพราะว่า
อา
พี่แจ๊คแนนโทรไปหาเขาอะค่ะ แล้วเขาบอกให้แนนรอแป๊บนึงบอกให้แนนไปรอข้างวิหารใต้ต้นสำฉา
อา อา
แต่เขาบอกว่าแนนอะโทรไปบอกให้เขาไปรอแนนอยู่ตรง
เฮ้ย
รั้วตรงด้านหลังวัด
ครับ
ตรงติดกับหลังเมรุมันมีเก้าอี้ให้นั่งอยู่ให้นั่งรอตรงนั้นมันก็มีเก้าอี้ให้นั่งเขา
ซึ่งเราไม่ ซึ่งเราไม่ได้โทรไปนี่
โทรไปค่ะแต่ไม่ได้พูดแบบนั้นคือโทรไปตามว่าอยู่ไหน
อา อาอา อา
กลับมาหรือยัง
ครับ
จะกลับกันมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาอา
เขาก็อ่าแนนก็เริ่มไม่โอเคแล้วก็เลยแบบยังไม่อยากพูดอะไรตรงนี้แนนกลัวแล้วแนนก็เลยชวนกันว่าอ่าเรา
อืม
เราไปที่รถกันไหม เราทำบุญกันเสร็จแล้วนี่เราก็
อืม
ออกไปหาอะไรกินกันไหมแนนก็เลยชวนกันออกจากจากวัดนี้ไปไปไปจากวัดนี้กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยโอเคทุกคนก็ขึ้นรถ
ครับ
แต่แนนก็ขับรถออกไป ขับไปประมาณเกือบเกือบสองกิโลค่ะพี่แจ๊คมันก็มีร้านขายของชำแล้วก็ร้านขายข้าวตามสั่ง
อืม
แต่แนนก็จอดว่ากินข้าวกันก่อนไหมหาอะไรกินก่อนไหมหิวแล้วอะไรเงี้ยมันสายแล้วอะค่ะ ก็จอดลงไปแล้วทีเนี้ยระหว่างที่ซื้อสั่งข้าวกำลังกำลังดูเมนูข้าวจะสั่งว่าทำอะไรให้เขาทำอะไรให้กินอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ก็เถียงกัน
อา
ว่าอ้าวแนนพูดแนนโทรไปแนนรอคือเถียงกันเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ค่ะว่าพี่บอกให้แนนรอตรงนี้เขาก็เถียงว่าแม่เราบอกให้พี่รอตรงนี้มันก็เลยไม่เจอกันอะไรเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ทีนี้เจ้เจ้าของร้านชำเขาเห็นว่าเถียงกันเรื่องนี้คุยกันเรื่องนี้เขาถามว่าไปไหนกันไปไหนกันมาแล้วมาจากไหน หนูเลยบอกว่าแนนเลยบอกว่าแนนแวะทำบุญที่วัดเนี้ย วัดชื่อวัดเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
ตรงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะอะไรเงี้ยก็เล่าให้เขาฟัง
ครับ
แล้วมันมีเรื่องนี้ก็อย่างที่แนนเล่าให้พี่แจ็คฟังไปเนี่ยค่ะเจ๊แกตกใจแกเดินเข้ามาหาเลยค่ะ
อืม อา
เดินเข้ามานั่งด้วยเลยนะคะที่โต๊ะกินข้าวแล้วเขาก็บอกว่า ลักษณะวัดเป็นแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมชื่อวัดนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ตรงกับที่แนนไปอะค่ะพี่แจ็ค
อาอา ครับ
แล้วทีนี้พอ แนนคือแนนอะมั่นใจว่าวัดเนี้ยมันแล้วพอพอจะบอกว่าตรงปุ๊บพี่ก็บอกว่าวัดเนี้ยมันร้างมาตั้งนานแล้ว
อืม
เข้าไปได้ยังไง
อืม
ทางเข้ามันก็มีแต่ป่า
เฮ้ย
แกไปไหนแกไปเจออะไรกันมาเขาก็พูดแบบนี้ใช่ไหมคะ
อาอา
ทีนี้แนนอะมั่นใจว่าแนนอะไม่ได้เข้าไปในวัดร้างก็คิดว่าเออมันเป็นวัดใกล้ๆกันหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าแนนได้เข้าไปในโบสถ์ด้วยได้ไปไหว้พระด้วยได้ถวายสังฆทานด้วย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หลวงพ่อก็ยังพรมน้ำมนต์ให้ด้วย
อืม
ก็ยังมีคนมีตลาดมองไปก็มีแพที่เขาให้อาหารปลาอะไรเงี้ยก็คือวัดมันไม่ใช่วัดร้างอ่ะ
ครับ
แนนก็เลยตัดสินใจหันไปบอกแฟนว่าไปดูกันไหม
อืม
ก็เลยไปบอกกับพี่คนที่ทำกับข้าวอ่ะที่สั่งข้าวไว้ว่า บอกแม่ค้าค่ะว่าหนูสั่งไว้นะหนูจ่ายตังค์ไว้เดี๋ยวหนูกลับมากิน
อืม
เดี๋ยวหนูไปธุระแป๊บนึง หนูกับแนนก็เลยพากันขึ้นรถ ไปกันหมดเลยสามคนก็ขับไปขับกลับไปที่วัดเดิมพี่แจ๊คพอไปถึงอ่ะ คือซุ้มประตูมันไม่ใช่แบบเดิมที่แนนไปที่แนนเคยเข้าไปอ่ะ
อ่า
แล้วทางเข้าก็คือมันเป็นป่ารกๆสูงๆอ่ะไอ้ตรงลานกว้าง
ไม่ใช่แบบเดิมซุ้มประตูไม่ใช่แบบเดิมมันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คือมันผุพังแล้วอะค่ะพี่แจ๊คมันเต็มไปด้วยหญ้าเถาวัลย์อะไรต่างๆที่มาพัน
เหรอ เฮ้ย อ่า
แล้วในวัดก็คือและและรอยหญ้าตรงทางทางเข้าซุ้มประตูมันมีรอยเหมือนรถลุยเข้าไปอะซึ่งแนนเดาว่าน่าจะเป็นรถแนนแหละ
อ่า อ่า
แล้วก็ลานกว้างด้านหน้า ด้านหน้าวิหารด้านหน้าวัดอะค่ะมันมันก็จะมีเศษกองไม้เหมือนเขารื้อกุฏิหรือรื้ออะไรสักอย่างมากองกองกองแล้วก็
ครับ
มันก็จะมีต้นหญ้าขึ้นคุมเต็มไปหมดเลย
ครับ
แนนก็มองคืออยู่ในรถไม่ลงจากรถนะคะก็มองไปรอบๆวัดอ้าวเราก็มาตรงนี้วัดนี้ดีหว่าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มองไปด้านหลังวัดประตูด้านหลังวัดก็ปิดแต่ว่ามันก็มีแพมองเห็นออกไปข้างนอกมีแพ
อ่า
ให้อาหารปลาแต่มันก็ผุพังหมดแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วที่มันน่าตกใจคือตรงนั้นไม่มีบ้านคนเลย
อืม
มันเป็นสวนสวนยูคาค่ะเป็นสวนเป็นสวนเป็นต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบ้านคนไม่มีตลาดด้วยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ ทีนี้แนนก็เลยแฟนแนนเห็นว่าแนนตกใจแล้วแนนช็อกแล้ว แกก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไร แกก็ใจดีใจดีสู้เสือก็คือ เราช็อกแล้วอ่ะแกก็ต้องเข้มแข็ง
อืม อืม
แกเลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านข้าวแล้วกันไปที่ร้านค้าแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยกัน
เออ เออ
รีบออกไปจากตรงนี้กันเถอะก็เลยถอยรถออกมาแล้วก็กลับออกไป
ครับ
แต่ที่มันทำให้แนนแทบร้องไห้พี่แจ๊คพอไปถึงร้านค้า
อ่า
มันกลายเป็นแค่เพิงเก่าๆเป็นร้านขายร้านขายอาหารตามสั่งที่มันพังแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ย ไม่ผิดร้านนะ
นี่เลยแนนคิดว่าเอ้ยผิดหรือเปล่ามันไปเลยเดี๋ยวอีกหรือเปล่ามันไม่ใช่พี่แจ๊คจุดสังเกตมันชัดเจนอะคือป้ายอาหารตามสั่งมันเหมือนเดิมเพียงแต่มันเก่าลงแล้วมันก็หักลงมา
เออ อ่า อันนี้พีคกว่าวัดร้างอีกนะ เฮ้ย
คือกลับคือกลับมาแล้วมันไม่เจอร้านชำมันเจอแต่ว่ามันไม่มีมันเป็นร้างอ่ะมันเป็นร้านที่ไม่มีคนอยู่อะค่ะ
เออเออ เออ เออ ครับ
แล้วมันถูกปิดไปแล้ว
เออ
แล้วก็มีมีต้นหญ้ามีเถาตำลึงอะไรพันเต็มเลยตรงป้ายร้านตามสั่งซึ่งแนนจำได้มัน
เออ
location นี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็มันก็มีสตางค์ที่แนนเอาวางไว้ที่โต๊ะอะ
เออ
ค่าข้าวอะมันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะพี่แจ๊ค
เออ
แนนกับแฟนก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไม่เอาแล้วไม่ลงไปแล้วก็คือ
ครับ
คิดซะว่าทำบุญไปแล้วกันเงินตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องเสียดาย
เออ เออ
ก็เลยรีบขับรถออกจากตรงนั้นมาค่ะ
ครับ
พอออกมาถนนใหญ่ ตั้งใจจะเข้าปั๊มจะไปตั้งสติอะพี่แจ๊คเพื่อที่จะไปทำธุระต่อแล้วตอนนี้ทุกคนช็อกก็อยากพักก็เลยหาปั๊มหาที่ที่มันเป็นชุมชนคนเยอะๆดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็มีไปเจอปั๊มปั๊มใหญ่ๆปั๊มนึงก็เลยแวะเข้าไป ก็กะจะลงไปล้างหน้าล้างตาลงไปนั่งคุยกันมันเกิดอะไรขึ้นมันมีจุดพักรถใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนที่กำลังจะลงจากรถอะพี่แจ๊ค คือลูกเนี่ยร้องไห้เลยอะพอก้มลงไปมองที่ขาคือเวลาเราจะลงจากรถเราเปิดประตูเราต้องมองขาเราใช่ไหมว่าเราจะก้าวลงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
พี่แจ๊คขากางเกงแนนน่ะมันเต็มไปด้วยดอกหญ้าเขาเรียกดอกหญ้าหรือหนามอะไรอะที่มันที่มันติดขากางเกง
ไอ้หญ้า หญ้าที่เราผมเรียกผมจะเรียกมันไอ้หญ้าเจ้าชู้มันจะชอบติดขากางเกงอ่ะเม็ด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 เล็กๆกันนะเออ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
แล้วมันก็จะแกะออกยากๆมันติดเต็มขากางเกงนั่นเลยอ่ะเหมือนมันไปลุยป่ากันมาเลยสามคนนั้นคือมอมแมมกันออกมาเลยอะค่ะ
ครับ อ่าอ่า
คือพอหันไปบอกลูกว่าที่ขากางเกงลูกมีไหมเพราะลูกเห็นลูกในร้องไห้เลยพี่แจ๊ค
ครับครับ
ทีนี้ก็เลยแบบอ่ะไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วลูกลูกเริ่มกลัวแล้วอะค่ะ
อืม
ก็เลยมองหน้ากันกับแฟนแล้วแนนอะนึกขึ้นได้พี่แจ๊คจำได้ไหม สิ่งนี้คือมันมันติดใจแนนอะมันพีคอยู่ในใจแนนอะคือ
อ่า
แนนได้ไปไหว้พระแนนถวายสังฆทาน
อืม อืม
พอมีพ่อขาวพอถวายสังฆทานเสร็จปุ๊บพระพรมน้ำมนต์ให้แล้วมีพ่อขาวอ่ะอืมเอาด้ายขาวมาผูกแขนให้คนละเส้นใช่ไหมแจ๊ค
อืมอืม
ถกแขนเสื้อมามันเป็นหยักไย่อ่ะ
ครับ
มันเป็นหยักไย่อ่ะพันข้อมือแนนอ่ะพันมือแนนมาสามคนนั่นอ่ะ
โอ้ย อ่า
อันนี้แต่ว่าคิดไปเองหรือเปล่า
อ่า
คือไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยนะพี่แจ๊คกลัวเขาว่าแนนบ้า
ครับ
กลัวเขาเอ๊ะคิดไปเองหรือเปล่าจินตนาการไปเองหรือเปล่าแต่คืออันนี้มันทั้งสามคนนะที่ไปเจอพร้อมกันนะคะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า ครับครับ
แล้วที่มันยังคาใจแนนอีกนิดนึงก็คือ เอ่อ แฟนแนนบอกว่าลูกแนนมีเพื่อนเล่น
มีเพื่อนเล่นเล่นกับใคร
ถึงได้ไม่งอแงเออเขาเล่นกับใคร
อืม อืม
ซึ่งเขานั่งอยู่หลังเมนเขาเล่นกับใคร
ครับ
แล้วแนนโทรไป บอกว่า เมื่อไรจะมา
อ่า
ไปนานแล้วนะก็มีเสียงตอบกลับมาว่าแป๊บนึงนะพาลูกไปตลาด
อ่า อ่า
พาลูกเดินตลาดแต่ทางทางฝั่งนู้นได้ยินแนนบอกว่าให้รอแนนแป๊บนึงนะ แนนขอเดินดูรอบๆวัด
อืม
ให้ไปรอแนนตรงเนี้ยตรงหลังเมนตรงเนี้ยเนี้ยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เนี่ยแหละค่ะเรื่องที่แนนสงสัย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะให้คำตอบได้ถ้าคุณลุงคนนั้นมีตัวตนจริงๆถูกไหม คุณลุงคนนั้นน่าจะรู้เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่บอกว่าสองคนนั้นน่ะที่อยู่หลังวัดใช่ไหมรีบไปตามมาก่อนที่จะหากันไม่เจอ คนเนี้ย
ค่ะแต่พี่แจ๊คคะ
คนเนี้ยอืม
ประตูหลังวัดปิดสนิทแล้วคุณลุงขี่จักรยานออกประตูหลังวัดไปอ่ะคุณลุงออกทางไหน
อืม อืม ไม่รู้อะสิไม่รู้เหมือนกันเขาคงมาช่วยไงเรากำลังมองว่า เขาคงมาช่วยถ้าคนเนี้ยเขาเป็นคน
อ๋อ
เขาคงจะเห็นอะไรบางอย่างแต่ถ้าเขาไม่ใช่เขาคงมาช่วยมารีบมาบอกเราก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายไปไง
ค่ะ
เออเพียงแต่ว่าตอนที่จะไปทำบุญกันน่ะทำไม
ค่ะ
ทุกคนถึงเห็นว่าวัดวัดเนี้ย อืมมันน่าเข้าไปทำบุญนะเหมือนมีอะไร จูงใจ ให้เข้าไปที่สถานที่แห่งนี้
อืม
เออ
คือมองคือมองเข้าไปแล้วอ่ะมันมันสถานที่มันร่มรื่นแล้วเห็นว่ามีจุดขายดอกไม้ธูปเทียนถังสังฆทานคือเรามองเข้าไปเราเห็นนะคะพี่แจ๊ค
อ่า อืม อืม ครับ แต่ผลสุดท้ายมันกลายเป็นวัดร้างไง
มันล่อตาล่อใจมากเลยแต่พอเข้าไปเป็นใช่
อืม เหมือนเขาต้องการอะไรอ่ะเขาต้องการให้เราเข้าไปเพื่อที่จะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผลสุดท้ายเนี่ยก็
ค่ะ
ก็ผ่านตรงนั้นมาได้เพราะมี มีคุณลุงคนเนี้ยมาบอกมาช่วย
ค่ะ
เออและที่สำคัญคือร้านอาหารน่ะกินอะไรเข้าไป
ไม่ได้กินยังไม่ได้กินค่ะแค่สั่งไว้แล้วบอกว่าหนูจะจ่ายเงินไว้นะแล้วเดี๋ยวหนู
อืม ยังไม่ได้กินอ่า
ไปธุระและหนูจะวนกลับมาคือกลับมาเห็นสตางค์วางอยู่บนโต๊ะซึ่งโต๊ะที่แนนเอาสตางค์วางไว้อ่ะ
อืม
พี่แจ็คมันเก่ามันหักแล้วมันพังแล้วอะค่ะ
อืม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  เนี่ยเขาว่าคนว่า เรื่องพวกนี้มันก็ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะคุณผู้ชมผู้ฟังที่ที่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ อย่างที่เราเคยฟังกันมาก็คือขับรถ เข้าไปในปั๊มแล้วออกมาอีกทีนึงปั๊มร้าง ขับรถเข้าไปพักในโรงแรมเช็คเอาท์ออกมาหันไปดูโรงแรมอีกทีนึงปรากฏว่าโรงแรมมันร้างนี่ก็จะเป็นเรื่องลักษณะคล้ายๆกันคือเข้าไปทำบุญในวัดมารู้ตัวอีกทีนึงวัดที่ว่าไปทำบุญเป็นวัดร้าง ร้านอาหารที่เข้าไปกิน หันมาอีกทีนึงมารู้อีกทีนึงว่าไอ้ร้านที่เราไปกินน่ะมันเป็นร้านอาหารร้าง แล้วบางคนก็กินเข้าไปด้วยนะก็เลยมีคำถามว่าไอ้สิ่งที่กินเข้าไปมันคืออะไรกันแน่ แต่ลักษณะเนี้ยอย่างที่คุณแนนและครอบครัวเจอเหมือนถูกจูงใจให้ให้เข้าไปในสถานที่นั้น เพื่อ ที่จะเข้าไปทำบุญหรือต้องการที่จะ เข้าไปทำให้หายไปถ้าลุงคนนั้นไม่มาเจอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
เออนะครับมันก็เป็นเรื่องลักษณะแปลกๆเหมือนเป็นเข้าไปในในภูมิของเขาในโลกของเขาหรอมั้ง นะคุณแนน
แล้วมันเป็นครั้งแรกมันเป็นครั้งแรกที่ที่มันเป็นประสบการณ์ตรงตั้งแต่แนนแบบ
อืม ครับ
ตั้งแต่แนนเริ่มรู้สึกกับเรื่องพวกนี้มาส่วนใหญ่แนนจะแวบๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วม
อืมอืม ครับ อืม
ตอนนี้คือมันตรงๆแล้วดันดันเป็นเหมือนแนนเป็นตัวดึงดูดทำให้คนในครอบครัวได้เห็นไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็ทำบุญแหละทำบุญเยอะๆผมว่าผมว่าเขาอาจจะต้องการแค่นี้แหละ รู้ว่าเราเป็นคนทำบุญอยู่แล้วอยากจะไปทำบุญอยู่แล้วเฮ้ยเชิญชวนเข้ามาทำบุญตรงนี้สักหน่อยสิ
ค่ะ
ตรงนั้นมันอาจจะมี อะไรบางอย่างที่ต้องการที่จะรอบุญจากคนที่อยากจะทำบุญอยู่ก็ได้ไงเราคิดในแง่ดีนะ
อืมค่ะ
เออเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณแนนก็ผ่านมาได้ด้วยดีจากเหตุการณ์วันนั้นถูกไหม
ค่ะ
นะครับโอเคคุณแนนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแวะมาทำบุญนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณแนนที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันในวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะยินดีมากค่ะว่าแต่พี่แจ็คจำแนนได้แล้วใช่ปะ
นะครับ มี จำได้แล้วจำได้แล้ว นะโอเคสบายใจนะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคได้ครับคุณแนนมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ
เช่นกันค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android